ใจ๋เย็นๆ ใจ๋จุ่มๆ เจ้า ใจ๋จุ่มๆ ไว้ เดี๋ยวน้ำต๋าลจะขึ้นไปโตยนะ ใจ๋ฮ้อนใจ๋เอ๊ะบ่ได้นะ คนเป๋นเบาหวานเนี่ย เฮาจะต้องสงบเสงี่ยม เข้าใจ๋เจ้าว่าเพิ่งได้ฮับก๋านปรับยามาเนาะ ยาตี้ได้เข้ามาเนี่ยจื้อว่าเมทฟอร์มิน หลังจากกิ๋นยาตั๋วนี้เข้าไปแล้ว ฮู้สึกว่าเบื่ออาหาร บางเตื้อก็ลุต๊อง บางเตื้อก็ฮู้สึกว่าต๊องผูก ก้าน้ำต๋าลก็เจาะได้ก็ขึ้นพ่องลงพ่องสวิงอยู่หั้นเนาะ อี้เนาะ ตี้สำคัญก็คือฮู้สึกว่าเนี่ยบ่สบายต๊องเนาะ เอาจะอี้เนาะ เมทฟอร์มินเนี่ยเป๋นยาฮักษาเบาหวานตั๋วนึ่งนะเจ้า ซึ่งมักจะปะได้อยู่แล้ว ผลข้างเคียงตี้ฮู้สึกว่าเบื่ออาหาร บางคนมีอาก๋านท้องผูก บางคนมีอาก๋านท้องเสียนะเจ้า ถ้ากรณีตี้ว่าในเบื้องต้นเนี่ยเพิ่งทำก๋านปรับเปลี่ยนยาเนาะ เดี๋ยวน้องเภสัชเฌอเอมจะเขียนจดหมายน้อยแนบไปหื้อเอา เอาไปยื่นหื้อคุณหมอเปิ้นเน่อ ถ้าทนบ่ไหวจะแก่ๆ ก็ไปยื่นหื้อเปิ้นก่อนวันนัดได้นะเจ้าเนาะ เมทฟอร์มินเนี่ยมันจะเป๋นตั๋วนึ่งตี้เยียะหื้อคนไข้เบาหวานเนี่ยเกิดภาวะขาดวิตามิน B12 ได้ง่ายเนาะ วันนี้เดี๋ยวน้องฮักษาอาก๋านเบื้องต้นก่อนละกั๋นเนาะ เนาะ